พ่อน้อยเห็นมาอย่างเงี้ยน้อยก็บอกอย่างนี้นะครับ
จ้า เอาตามที่น้อยเห็นนะคะ
ครับ งวดที่สี่ครับ งวดที่สี่น้อยจะถูกหรือจะผิดน้อยก็ไม่รู้ครับ
จ้า ถูกถูกจ้า
ครับ น้อยให้แค่นี้นะคร
จั้า
บ ถ้าต่อไป ถ้าน้อยเอาให้พ่อ แม่ไม่ถูกน้อยว่าจะหยุดก่อนนะครับ
หยุดก็
น้อย
มีแต่คนคิดถึงน้อยแล้ว
น้อยว่า อุ้ยไปหาน้อยก็ได้ น้อยบอกว่าจะให้แม่พาไปผ่าครับ พ่อพ่อพ่อซื้อตัวนี้นะพ่อ ถ้าออกตัวนี้มาสามตัวพ่อเนาะเนาะพ่อเนาะพาแม่ไปไปผ่าเลยนะพ่อ
อืม
ไปเชือดหลังออกเลย จะได้ไม่ปวดครับ
อ่าสี่ศูนย์แปดน้อยตัด้สินให้แล้วนะคะท่านผู้ชมแล้วก็
โอ ครับ
แปดเก้าเก้าแปดจ้า
น้อยชอบดูสองตัวนี้ครับ
ขอให้มานะคะ จะได้กินไก่ KFC
ครับ น้อยเห็นแม่หน้างอน้อยไม่อยากมาหาแม่เลยพ่อน้อยกลัวแม่ครับ แม่แม่ทำไมหน้างอครับ
ว่าอะไรล่ะ
หนูหนูหนูไม่อยู่กับพ่อได้ไหมครับ
ได้
โอ้พ่อเอาแต่ดูดบุหรี่อะครับ
เป็นไรเราดูบุหรี่
แค่นี้นะครับ
จ้า
ของน้อยครับ น้อยจะไปนะครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับ
จ้า
FC ของน้อยครับ
ค่ะ ขอให้ได้กินไก่เด้
ซื้อน้อยๆนะครับ
อ
ถ้าถูกอย่าลืมไก่ FC น้อยนะครับ
จ้า
พูดมากจังเลย เดี๋ยวเขาบอกไอ้เด็กคนนี้มึงอดชื่อ
เออ ไม่ถูกไม่ถูกก็ก็ได้กินจ้ะไม่ถูกก็ได้กินเหมือนเดิม
ได้กินเหมือนเดิม
พ่อมาดูดยาใกล้ๆน้อยทำไมครับ น้อยเป็นเด็กน้อย น้อย หายใจไม่ออกครับ
ทิ้งไปแล้ว
อุ้ยพ่อนี่ น้อยเป็นเด็กน้อยนะหายใจไม่ออก
เดี๋ยวก็โตแล้ว
พ่อเป็นคนโตพ่อดูทำไมครับสงสารแม่มั่งสิครับ นี่ครับของน้อยครับงวดนี้ครับ
อ่า ไอ้น้อยตัดสินตัวไหนนะ บอก FC ใหม่ซิน้องน้อย
น้อยชอบสี่ศูนย์แปดครับ
จ้า
เก้าเก้าสี่หนึ่งเก้าเจ็ดก็ถ้า ชอบก็ซื้อไว้สักตัวละห้าบาทคูณห้าบาทก็ได้ ล่างนี่มีแปดเก้าสี่ศูนย์แล้วก็ห้าเก้าเจ็ดเก้า
แต่น้อยชอบตัว
น้อยชอบแปดเก้าเก้าแปดครับ
จ้า
เลขล่างตัวเดียวแค่นี้นะคร
จ้า ตัวเดียวัเลยน้อยตัดสินให้แล้วนะคะ
บ ถ้าถูกไปซื้อไก่ FC ให้น้อยกินด้วยนะพ่อนะ
ได้
ครับ เดี๋ยวดูก่อนพ่อพรุ่งนี้ น้อยจะย่องขึ้นไปอีกเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวเพื่อ เพื่อเพื่อมันมาแล้วหนูมาบอกพ่อเลย แล้วก็พ่อบอกเขาทันไหมครับ ถ้ามันเปลี่ยนนะครับโอ้ยไม่ขึ้นไปดีกว่าครับ ดูเอาแค่นี้นะพ่อเนาะ
นี่แหละ
ผิดก็ผิดถูกก็ถูกเลย
จ้าพอน้อยตัดสินแล้ว
ครับ
ยังไงก็เขาวางไว้แบบนี้แล้วค่ะ
เขาวางไว้อย่างนี้ครับที่น้อยไปดูมาครับ
เขาวางไว้แล้ว
เขาจะเชือดน้อยหรือน้อยจะเชือดเขายังไม่รู้ครับ
จ้า
งวดที่สี่ครับ
โอ้เจอคือตัวไม่เชื่อไปได้หรอก
ขอให้มานะครับ ให้พ่อพ่อแม่แม่ถูกกันทุกคนครับ น้อยจะได้กินไก่อีกทีครับ
จ้า
น้อยไม่ได้กินทุกทีกินแต่นมกินแต่กล้วยครับ
อ่าได้กินงวดนี้ละจ้า
แค่นี้ครับ น้อยจะไปแล้วครับ เดี๋ยวลุงปู่จะว่าครับ ไปตั้งแต่เช้าแล้วครับ
จ้า
สวัสดีครั
จ้า
บ
โชคดีแน่นะ
สวัสดีครับ
งวดนี้โชคดีจ้า
น้อย คนโอ้ย
อ่า ไปแล้ว